สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำอ่า Pick a Deck กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าระหว่างคุณเขาและเขาคนนั้นนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้อะไรประมาณนี้นะคะอ่ะวันนี้เราไปเจอปากกามานะคะ ดูสีสันเหมือนธงชาติไหมในตรงนี้สวยไหมนะคะ บางคนก็อาจจะใช้แล้วเนาะแต่ว่าพี่เห็นว่าสวยนะคะ ในตรงนี้เนาะเขียนดีด้วยแหละนะคะ ไม่ได้โปรโมทนะ แต่ว่าชอบชอบส่วนตัวนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าอ่าระหว่างคุณเขาและเขาคนนั้นนะคะ ก็คือมือที่สามเลยแหละเนาะหรือคนที่อ่าเพิ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ในตรงนี้จะเป็นอย่างไรเนาะอ่านะคะก่อนอื่นเรามาขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนแล้วกันว่าตัวตนของคุณคืออะไรนะว่าคือใครนะไม่ใช่คืออะไรอีหยังก่อนนะคือใครนะคะ คุณคือใครนะเราไปเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งใน TikTok เขาบอกว่าพี่อ่ะเป็นแม่มด <laughs> คือพี่อยากจะบอกว่าคุณคนนั้นน่ะที่ที่ว่าเราว่าเป็นแม่มดใน TikTok อ่ะช่วยเติมหอหีบแล้วก็เปลี่ยนออ่างด้านท้ายข้างหลังอ่ะเป็นอ่าเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนดอเด็กด้านท้ายด้านหลังในตรงเนี้ยเป็นออ่างได้ไหมเนาะ <laughs> นะคะ ก็คือเป็นแม่หมอนะ ไม่ใช่แม่มดนะคะเป็นแม่หมอเด้อไม่ใช่แม่มดถึงจะดูตัวเล็กๆ แต่ก็ไม่ใช่มดนะอ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะตัวตนของคุณนะคะ ได้ The Hangman นะคะ แล้วก็ The Star แล้วก็ The Emperor นะคะ แล้วก็ The Hermit และอีกใบหนึ่งก็คืออ่า Ace of Swords นะคะ Ace of Swords ในตรงนี้ก็คือเป็นชาวธาตุลมนะกุมตุมเมถุนนะคะ ราศีกัน แล้วก็ราศีเมษนะคะ แล้วก็มีราศีกุมเข้ามาแหละนะคะ มีอ่าชาววันพุธเนาะในตรงนี้นะคะอ่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะอาการประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ ส่วนตัวตนของเขาล่ะ เขาคนนั้น คนกลางในความสัมพันธ์ อ่า ได้ Six of Wands นะคะ เป็นชาวราศีสิงห์ไหม แล้วก็ The Chariot ชาวธาตุน้ำ อ่า ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อ่า เป็นชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน แล้วก็ อ่า เป็น อ่า Six of Pentacles ชาวราศีพฤษภนะคะ ในตรงนี้เนาะ นี่คือของเขานะคะ แล้วส่วนในพลังงานของเขาคนนั้นที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ หรือมือที่สามนะคะ Page of Pentacles เป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ อ่า เป็น Ace of Pentacles นะคะ ราศีกันเนาะ แล้วก็เป็น อ่า The Fool นะคะ ราศีกุม แล้วก็เป็น King of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ อ่า Two of Pentacles นะคะ ราศีมังกรนะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือเป็นของเขาประมาณนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า อ่า เขาคนนี้เป็น เป็นอย่างไรในความสัมพันธ์ เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ที่เขานั้นมีอยู่ เขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ที่เขานั้นมีอยู่ เขารู้สึกดีนะคะ เขามีความรู้สึกดี เขามีความรู้สึกสบายใจ โล่งใจ อบอุ่นใจในความรู้สึกที่เขานั้นมีอยู่ในตอนนี้ เขามีความรัก เขามีความโรแมนติก เขามีความหนักแน่น มีความอบอุ่นใจ มีความเป็นตัวของตัวเองเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ อืม นะ แล้วก็ ตัวคุณล่ะ ตัวคุณล่ะ ได้ The Emperor นะคะ Ace of Wands Page of Swords Five of Wands Page of Cups ในตรงนี้ในพลังงานในความรู้สึกของคุณนะคะ ก็มีความมั่นคงดี มีคำพูด มีการสื่อสารกันอยู่กับเขานะคะ ในตรงนี้เนาะ มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่แหละ แล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไป เพราะคุณยังมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังสามารถไปต่อได้ คุณพยายามต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อให้สถานการณ์นั้นดีขึ้น ก็คือหมายความว่า เขาเองเขาก็มีความสุขกับการที่มีคุณ แล้วก็คุณเองก็พยายามที่จะประคับประคองในความสัมพันธ์ และเขาคนนี้ล่ะ คนที่พยายามที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมาวุ่นวาย หรือเป็น หรือพยายามที่จะเข้ามาเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์นี้คืออะไรอ๋อ Seven of Swords The Tower The Hangman โอ้ ว้าว ไพ่เดียวกันนะคะ Four of Swords Three of Pentacles นะคะ คือในพลังงานของบุคคลที่พยายามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่ะ พยายามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นั้นในเรามองเห็นถึงการที่ว่าเขาเองเขาก็ไม่แน่ใจ ว่าคนของคุณนั้นรู้สึกยังไงกับเขา แล้วเขาก็กลัวว่าคุณนั้นจะต่อว่าเขาแล้วก็เหมือนกับกลัวว่าคุณนั้นจะรู้แล้วก็ กังวลว่าจะไปทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในตรงเนี้ยนะคะพังลง แต่ถามว่า มือที่สามหรือบุคคลอื่นๆที่พยายามจะเข้ามาในตรงนี้นั้น มีความเป็นตัวตนของตัวเองไหมไม่แต่ว่าพึงพอใจในตัวตนของคนของคุณ เขามีความรู้สึกว่าอยากจะพูดคุยกับคนของคุณ เขามีความรู้สึกเหมือนกับเขาแอบชอบนะคะเป็นพลังงานแอบชอบแอบรักแอบชอบ แต่ไม่กล้าที่จะเข้ามาเพราะว่าเป็นความรู้สึกที่ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าคนของคุณนั้นรู้สึกอย่างไร เพราะคนของคุณมีความมั่นคงมีความมั่นใจมีความรักให้กับคุณอยู่ในตรงนี้ ส่วนตัวเขาเองเขามีความ รู้สึกแบบ แอบรักแอบหลงแอบชอบและแอบพึงพอใจแอบภูมิใจในตัวตนของคนของคุณอยู่ในตรงนี้ แต่ในใจหนึ่งเรามองเห็นถึงการพูดคุยการสื่อสารที่ ไม่ได้เป็นการสานความสัมพันธ์ แต่เป็นการที่เหมือนกับพยายามหาเรื่องคุยพยายามเหมือนกับหาสร้างสถานการณ์เหตุการณ์เพื่อที่จะให้เข้ามาในชีวิตหรือมามีบทบาทในชีวิต หรือมีส่วนร่วม ในการดำรงชีวิตอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานได้แบบ เป็นการเหมือนกับว่าทำงานอยู่ที่เดียวกัน เป็นการพยายามที่จะมาหาอยู่บ่อยๆ พยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมมาทำความรู้จักมาสนิทสนมอะไรไปประมาณนี้มากกว่าเนาะ เพราะเรามองไม่เห็นถึงการที่ว่าจะเป็นการสานความสัมพันธ์แต่อย่างใด แล้วก็เรามองไม่เห็นถึงการที่ว่าจะเป็นในรูปแบบลักษณะที่ว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าเขาเองเขาก็ยังมีความกังวลลังเลอยู่ว่าเอ๊ะคนของคุณ ชอบเขาไหมแต่ว่าเขาชอบนะเขารู้สึกดีด้วยนะ แต่อาจจะยังไม่ใช่ความรักยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ แต่อาจจะเป็นในลักษณะในเชิงที่ว่าอ่าถูกใจแล้วแหละนะคะถูกใจชอบใจเพราะว่าคนของคุณนั้นอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ตรงสเปคตรงไทป์ ที่ทำให้เขานั้นมีความรู้สึกลุ่มหลงมีความรู้สึกแบบ ชอบแบบประมาณอารมณ์ว่าหล่ออะหล่อชอบนะประมาณอารมณ์นี้นะคะเป็นอารมณ์แบบอยากเข้าถึงเข้าหาอยากพูดคุยมีเสน่ห์ดึงดูดเขาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาเองเขาก็ถามว่าเขารู้ไหมว่าคนของคุณมีคู่อยู่แล้วเขามองเห็นถึงลักษณะสไตล์ว่าน่าจะมีแฟนแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าคุณคือ อ่าเป็นคนของเขาหรือเขามีใครเป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยเออนะเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะเขาไม่รู้ แต่ว่า เขาคิดว่าน่าจะมีแหละ แต่เป็นใครไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่เคยเห็นคุณ ไม่เคยพบปะอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นอารมณ์ที่แบบว่าหล่อขนาดนี้ก็น่าจะมีแฟนแหละ หน้าตาดีขนาดนี้ก็น่าจะมีแฟนแหละ อะไรประมาณนี้ อารมณ์นี้ แต่ว่าเป็นใครไม่รู้แหละ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลัวว่าคนของเขาจะรู้ กลัวกลัว กลัวคนของเขาจะรับทราบอะไรประมาณนี้ อารมณ์ อารมณ์กังวล อารมณ์อยากจะทำความรู้จัก อยาก อยากรู้จัก อยากพูดคุย อยากสานความสัมพันธ์ อยากคบหา มี มีความรู้สึกแบบต้องการอยู่ในตรงนี้แหละนะคะ แต่ แต่ก็กลัวว่าคนของเขาจะรู้อะไรอย่างเงี้ย ประมาณอารมณ์นี้นะคะ มือที่สามคิดแบบนี้ เป็นอารมณ์ประมาณแบบ ถ้าหากเราเข้าไป คนของเขารู้แน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนของเขาแน่นอนนะ ก็คือใน อี พี นี้เรา เรา เรามาเจาะความรู้สึกว่า อ่า เขาแล้วก็คุณ แล้วก็มือที่สามเป็นอย่างไรเนาะ ในตรงนี้ก็คือตัดออกไปเลย ก็คือเขาคนนี้มองว่าเขาคนนี้มั่นคงอยู่ที่คุณนะคะ มั่นคงอยู่ที่คุณ และเขาก็รักคุณ และคุณก็รักเขา ความสัมพันธ์ของคุณยังดีอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกว่า ในเมื่อคุณและเขามีความรู้สึกดีต่อกัน ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานั้นจะเป็นอย่างไรนะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราขออีกสำรับหนึ่งแล้วกัน จะได้ดูแตกต่างเนาะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นอย่างไร เมื่อสักครู่นี้พยายามถามแล้วเนาะว่า เอ่อ มีมือที่สามเข้ามาไหม ไม่มีนะคะ มี มีผู้คนสนใจ แต่ว่าเข้ามาไม่ได้อะไรประมาณนี้นะ อืม เหมือนแบบ ถ้าเข้ามาก็ต้องมีบททดสอบต้องผ่านคุณก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มีความเกรงใจคุณอยู่นะ ในตรงนี้นะ ก็คือตัดเลยว่าไม่มีนะคะ ต่อให้จะมีคนชื่นชมชื่นชอบ แต่ไม่ได้เข้ามาในลักษณะที่มาแย่งชิงหรือมา อ่า มา มาเป็นมือที่สามเราในตรงเนี้ยนะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะเป็นยังไงต่อไป เป็น The Hangman Queen of Cups The Star The Strength อ้าว มั่นคงอยู่นะ นะคะ แล้วก็ Ace of Pentacles ในตรงนี้นะคะ บ่งบอกได้ถึงการที่เหมือนกับความสัมพันธ์ของคุณจริงๆแล้วในตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดี แต่อาจจะมีความคิดเยอะคิดมาก อาจจะมีความกังวลอะไรประมาณเล็กๆน้อยๆ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เป็นเรื่องธรรมดาของความสัมพันธ์ที่ว่าคุณอาจจะมีเหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณนั้นอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ หรืออาจจะไม่รู้ในส่วนของเขาในตรงนี้นะคะ หรืออาจจะเข้าไม่ถึงในตรงนี้ อาจจะมีความกังวลในส่วนนี้อยู่บ้างนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วในตรงนี้ในการกระทำในการคาดหวังหรือสิ่งที่คุณนั้นรู้สึกอยู่ในตรงนี้นั้น เรามองเห็นถึงการที่ว่าความสัมพันธ์ของคุณนั้นในช่วงนี้อาจจะมีความกังวลก็จริง แต่ว่าก็สามารถไปต่อได้นั่นเองนะคะ แล้วยังไงต่ออีก จะมีการพูดคุยกันนะ จะมีการ อ่า เปิดโอกาสให้พิจารณาหรือมีอะไรบางอย่างจะมาเซอร์ไพรส์คุณในตรงนี้เป็นได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลไปนะคะ ไม่ได้มีอะไร ไม่ ไม่ได้มีอะไรที่ ที่ไม่ดีในตรงนี้เนาะ เป็นสิ่งดีๆ อาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่คาดคิดไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นแต่เป็นสิ่งดี แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณนั้นสามารถวางใจและสบายใจได้นะคะ คุณไม่ต้องไปกังวลใจใดนะ อืม นะ ไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ในตรงนี้คุณอาจจะมีความกังวลมากจนเกินไปแหละ แต่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะ สังเกตดูดีๆนะคะ เฝ้าดูดีๆนะ เพราะว่าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในตรงนี้นั้น มัน มันได้ไปแล้วในตรงนี้นะ คุณอาจจะเหมือนกับว่าเคยเจอปัญหาไหม เหมือนกับเคยเจอปัญหาแล้วกังวลว่าปัญหาเหล่านั้นจะกลับมาในตรงนี้เนาะ คือไม่ต้องไปกังวลนะคะ ไม่ต้องไปกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันไปแล้วนะ มันจบแล้วในตรงนี้นะคะ เหมือนกับคุณอาจจะเคยเจอกับความสัมพันธ์เก่า หรือคนเก่าๆ หรืออาจจะแบบเขาเคยทำอะไรประมาณนี้เนาะ ไม่ต้องไปกังวลแล้วนะคะ เหตุการณ์เหล่านั้นได้ไปแล้วจบแล้วนะคะ ไม่มีใครมา มาวุ่นวายหรือมายุ่งเกี่ยวแล้วแหละในตรงนี้ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป ก็อาจจะมีความแบบท้อ มีความเหนื่อยในความสัมพันธ์ มีความวุ่นวายในความสัมพันธ์ แต่คุณก็ยอมรับแล้วก็ทำใจได้แหละนะคะ คุณพร้อมที่จะไปต่อแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ในความคิดความรู้สึก คือส่วนใหญ่แล้วในตรงนี้เรามองเห็นถึงพลังงานความคิดของคุณ บุคคลอื่นสถานการณ์อื่นไม่ได้เข้ามาสร้าง ไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายหรอก จริงๆแล้วไม่มีใครเข้ามาทำ ทำให้ก่อเกิดอะไรทั้งนั้น มีแต่ความรู้สึกของเราที่เหมือนกับว่าเราคิดไปเอง เราคาดเดาไปเองในตรงนี้มากกว่า เป็นความลักษณะที่เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างดีอยู่ในตรงนี้ แต่ว่าเราสร้างขึ้นมาเอง เรา เรากังวลเองในตรงนี้ เป็นอารมณ์ว่าอยู่ดีๆ อยู่เฉยๆก็มันจะดูว่างไปอะนะ ในตรงนี้ก็กังวลบ้างสักเล็กน้อยจะได้มีอะไรทำเนาะ ประมาณอารมณ์นี้นะ อืม เป็นอารมณ์ที่แบบความสัมพันธ์ยังดีอยู่นะคะ ในตรงนี้เนาะ แต่คุณหึงหวงอะ อ่า เกิดจากการหึงหวง เกิดจากการที่ว่าอารมณ์ของคุณในตรงเนี้ย เป็นอารมณ์ที่เหมือนกับพยายามจับผิด พยายามที่จะเข้าถึง พยายามที่จะแบบอยากรู้อยากเห็นอะนะคะ เหมือนกับพลังงานยิ่ง ยิ่งรู้ก็ยิ่งหึง ยิ่งรู้ก็ยิ่ง ยิ่งมีอารมณ์ไปอะไรประมาณนี้เนาะ อืม ยิ่งรู้เยอะความรู้สึกก็ยิ่งมากในประมาณนี้อารมณ์นั้น พยายามนะคะ ถ้าหากรู้ว่า รู้แล้วจะก่อเกิดอารมณ์ รู้แล้วก็จะแบบหึงหวง ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ในตรงเนี้ย ก็ให้แบบสู้ไม่รู้ซะดีกว่าเนาะ ก็คือลดลดลงบ้างสักเล็กน้อยในตรงนี้เนาะ อืม นะ เพราะว่ามันจะเป็นปัญหา มันจะทำให้คุณนั้นรู้สึกเหนื่อยและอึดอัด แล้วก็หนักใจไปเอง ทั้งๆที่ไม่มีอะไรเนาะ อืม เพราะว่าทั้งหมดในตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ ความจริงเราไม่ได้มีอะไรอะแต่คุณก่อเกิดขึ้นเองจากอารมณ์ของคุณจากความรู้สึกของคุณจากความคิดของคุณสถานการณ์จริงไม่ได้มีอะไรหรอกแต่ว่า คุณคิดไปเองและคุณก็สร้างอารมณ์สร้างสถานการณ์เหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อให้ก่อเกิดสถานการณ์เหตุการณ์ที่ ไม่ดีอาจจะมีการทะเลาะวิวาทกันอาจจะมีการโต้เถียงกันแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ toxic อะนะ เพราะฉะนั้นเราอย่าพยายามนะคะ ไม่มีอะไรให้คิดก็ว่างเปล่าไปเลยนะคะปล่อยวางไปเลยนะในตรงนี้เนาะก็คือไม่ต้องไปพยายามไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องไปจับผิดอะไร ไม่มีอะไรก็คือไม่มีนะคะไม่มีอะไรก็คือไม่มีปล่อยวางไปเลย ถ้าหากมีก็ค่อยแก้ไขทีหลังในตรงนี้เนาะ ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปทำให้ก่อเกิดนะคะถ้าหากไม่มีอะไรก็คือปล่อยวางไปเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปคิดแทนไม่ต้องไป กังวลแทนไม่ต้องไปแบกรับแทน ปรับเปลี่ยนใหม่นะคะเพราะเรามองเห็นถึงการที่เหมือนกับ เราเป็นห่วงเขาเรารักเขาแหละเราเข้าใจ เราเราเรามีความรู้สึกว่าเขานั้นคือคนของเราเขา เขาเป็นคนของฉันอะไรอย่างเงี้ยนะอืมนะ เป็นอารมณ์ที่ เป็นห่วงแหละเข้าใจนะคะแต่ให้ปรับพลังงานใหม่นะเราเราไม่ต้องไปคิดแทนเขา เราไม่ต้องไปทำแทนเขาเราไม่ต้องไปแบกรับแทนเขาถ้าหากเขานั้นไม่ได้พูดไม่ได้ ไม่ได้เอ่ยปาก หรือไม่ได้มีอะไรที่น่ากังวลจริงๆในตรงนี้มันจะเป็นเป็นการล้ำเส้นและเป็นการรบกวนมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในตรงนี้ก็คืออันไหนลดได้ลดอันไหนอยู่ในพื้นที่ของเราได้อยู่ในพื้นที่ของเราอันไหนที่ทำให้เรานั้นคิดเยอะคิดมากตัดออกได้ตัดออกนะคะประมาณนี้เนาะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ MAHISANANT Channel ความสุขของคุณคือความสำเร็จของเรานะคะสวัสดีจ้า